สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพทุกท่านครับ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ มาดูที่ยวนแอบทำอะไรอยู่ในป่าครับหนู นี่ครับ ทีมงานเสียเด่นเรา ออกล่าแล้วครับ นี่ พาท่านผู้ชมมาดู เจ้า komatsu ครับ pc100 รุ่น 5 นะคันนี้นะ เป็น control สั้นครับ เป็นรุ่นพิเศษ แต่ป๋าเด่นจัดเครื่อง 135 ครับ เครื่องมิซูบิชิ วางปั๊มใหม่มาครับ ปั๊ม K3V มาเลย แรงจัดครับแรงจัด เดี๋ยวไปชมใกล้ๆครับตีป่าวันนี้นะ นี่ โอ้ตีมาได้เยอะแล้วครับ เสร็จไป 2-3 แปลงแล้วนะ หน้างาน ละแวกนี้ครับ เคลียร์ริ่งเตรียมพื้นที่ปลูกหญ้านะครับ เจ้าของที่ว่าจะปลูกหญ้าครับ ขยายคอกวัว ใน โอ้ บรรยากาศร้อนนะดูท้องฟ้าครับ ปิด ท้องฟ้าปิดวันนี้นะ ฝนตกทุกวัน ไปถ่ายแต่หน้างานขุดรอกชลประทานครับ ไปถ่ายแต่ดีเวรอน 200 วันนี้ได้มาถ่ายทีมงานตัวเองครับ ทีมงานป๋าเด่นเรา แอบมารับงานครับ เคลียร์ริ่งนะ กินหมูครับกินหมู นี่ ป๋าเด่นบอกจัดให้ครับ นี่โอ้หลุม เป็นดินทรายนะ น่วมครับ นี่ ฝีมือจัดครับ เสียหยวน นี่ ดันไปเลย โอ้ลากไม้ นี่ครับ ระวังแต่ลังต่อหัวเสือเนาะ ระวังหลักรั้วครับ จัดคลิปยาวๆ นี่กดหลัก ไม่หักเลย ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ช่วงนี้เป็นงานหน้าฝนนะ งานก็ไม่ค่อยมีครับ6 ล้อจอด นี่ ชมกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ ว่าตัวเดินแรง ตามคีบตัวเดินมาครับ โอ้มีตอนะ เดี๋ยวดูตอดูตอ ดูลากตอก่อน ตอใหญ่เลยนะแต่น่าจะเป็นตอประดู่ นี่ ทีเดียวครับ รู้เรื่องเลย เรียบร้อย เอาดัน นี่ เสียงนิ่มนะเสียงนิ่มจัดเหรอ ควันไม่มีเลยครับ นี่ <laughs> เสียยวน สุดจัดครับ ไปเสร็จแล้วเหลือนิดเดียวครับ ชมคลิปกันยาวๆนะ แล้วนานๆได้ออกมาถ่ายครับ ทีมงานเรานานๆไม่นานเรารับงานเรื่อยๆอยู่ครับ ได้รับงานเรื่อยๆ ไม่ งัดมาเลยครับ ดินมันไม่แข็งนะค่อนข้างจะง่ายอยู่ครับ เสียเด่นแกซุ่มกินหมูครับช่วงนี้ ฝาเด่น ทำงานได้คล่องนะ สภาพค่อนข้างดีครับ เจ้า komatsu คันนี้ นี่ นี่ โอ้มีเห็ดหรือเปล่า ต่อยูคาครับต่อยูคา เอาดึง ดึง ไม่โอ้ยเหนียวเหรอไม่ออกครับ โอ้โห ไม่ออก โอ้ตูดกระดกเลย เจอตอนี่ใหญ่นะ เรียบร้อยครับ ถอนครับไม่ให้เรือลากเลย ทำงานได้ละเอียดนะ เสียยวนนะ หาครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามีงานเรื่อยๆก็จะมาอัปเดตงานให้ดูเรื่อยๆครับ สำหรับทีมงานเรา อ้าวต่อใหญ่ก่อนอ่ะ ไอ้ นี่กระดกเลย ลากใหญ่นะ ไอ้ เรียบร้อยครับ โอ้เหล็กใหญ่เลยอ่ะ ตอยูคานะ โอ้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ